Kids AnnaAnda
ดานา เล่นน้ำกันไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นปาร์ตี้โฟมเราตรงนั้นนะคะทุกคน ก่อนที่จะไปเราก็ต้องทำอะไรก่อนคะ เราเปลี่ยนชุดก่อนเด็กๆงั้นเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนดีกว่าค่ะ โอเคเราเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะคะ โมเดลอะคะโมเดลอยู่ไหนลูกโมเดลพร้อมยัง เราโมเดลก่อนนะคะ เข้ามาก็จะมีให้ใส่สาย wristband นะคะ รับโมเดลก่อนนะคะ ไปค่ะ ลุยค่ะอนาดาโมเดลโชว์สาย wristband เลยค่ะ นี่นะคะพอเราใส่กันก็จะมี wristband ให้แบบนี้นะคะ ไปค่ะ อันไหนก่อนดีคะ นี่โมเดลอนาดาจะไปไหนคะ สไลเดอร์ โอเค ไปค่ะ นี่นะคะนาดาจะเล่นสไลเดอร์นี้นะคะทุกคน อันใหญ่มาก ไปค่ะ ขึ้นได้ไหมคะ
ฝนตกเหรอ
<laughs> เขามีน้ำให้ค่ะลูก ไปมุดเข้าไปค่ะ นาดาขึ้นมุดเข้าไปเลยค่ะ อันนาสไลด์ลงมาไหมคะ มาค่ะนาดามาเลยลูก อันดา อันดามาแล้วนะคะ อันดามาค่ะ ล่วงน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะน้ำก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน คะ สไลเดอร์อีกรอบไหมคะ
แต่มันไม่ได้เอาว่านดำน้ำมาให้เหรอ
ไม่ได้ว่าน้ำดำน้ำมาค่ะไม่ต้องตามค่ะลูก กฎของเราคือห้ามน้ำคือทำไมคะ ห้ามโดนหน้าใช่แล้วหนูจะดำน้ำได้ยังไงล่ะคะมันบันไดนิดเดียวค่ะไม่ต้องไปดำน้ำนะคะ สไลเดอร์อีกไหมอนาดาสไลด์อีกไหมคะ ไม่สไลด์เราไปเล่นอันนู้นไหมคะลูกไปเล่นห่วงยางยักษ์กันไหมคะ ไปเล่นลูกบอลยักษ์กันดีกว่าค่ะเด็กๆไปค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อที่ ห่วงยางยักษ์กันนะคะ ไปมาเดี๋ยวปีนเข้าไปเลยค่ะ นี่ด้านในก็จะมี บอลให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะทุกคน อีกทีบอกอยากลงไหมครับ ถ้าเด็กๆอยากมาเล่นเข้ามาเล่นได้เลยนะคะ อันนี้บอลยักษ์นะคะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน อันนาอันดาโมเดล เดี๋ยวเรามาเล่นเกมหาลูกโป่งยักษ์กันนะคะ ยังยังค่ะ เดี๋ยวถ้ามาม้าบอกว่าสีอะไรอันนาอันดาโมเดลก็ไปตามหานะ จงหาลูกบอลยักษ์สี ม่วง
สีม่วง
เย้อันดาชนะนะคะ อ้าวต่อไปนะคะจงหาลูกบอลยักษ์สีชมพู
สีชมพู
อันดาเจอคนแรกนะคะ ต่อไป ลูกบอลใหญ่ที่สุดในอ่างนี้ค่ะ อันดาก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปลูกบอลยางสีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงิน
เย้ อันดาชนะแล้วค่ะทุกคน อันนาอันดาโมเดล เดี๋ยวมาม่าจะมีเกมให้เล่นนะคะหนูเห็นลูกบอลสีสีเล็กๆที่ลอยไหมคะ เอางี้ดีกว่า โมเดลไปเก็บสีเหลืองเอาฟังก่อนโมเดลเก็บสีเหลืองอย่าเพิ่งนะคะ อันดาเก็บสีชมพู อันนาเก็บสีม่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งอันดาวางก่อนอันดาวางก่อน เดี๋ยวฟังสัญญาณจากกรรมการก่อนนะคะ เอา พร้อมยังคะพร้อมยัง
เก็บสีอะไร
อันอันดาสีชมพู อันนาสีม่วงแล้วก็โมเดลสีเหลืองนะคะ พร้อมยังคะพร้อมยัง พร้อมแล้วลุยค่ะ ยังไม่หมดเวลาค่ะเก็บได้อีกค่ะยังไม่หมดเวลาค่ะ หมดแล้วยังไม่หมดเวลาแล้วแล้วเรายังไม่หมดเวลานะคะ โมเดลเก็บใหญ่นะคะโมเดลนี่นี่นี่สีเหลืองโมเดลสีเหลืองเก็บแล้วแล้วโมเดลแล้ว
ได้แค่นี้ค่ะ ได้สี่อันค่ะ
ยังไม่หมดเวลาโมเดลไปอีกไปเก็บไปอีกแล้วโมเดลยังไม่หมดเวลา อันนาโดนลูกบอลยักษ์ทับไปแล้วทุกคน
ไม่ได้เลย
อ้าวอันนาหมดเวลาแล้วค่ะทุกคนหมดเวลาแล้วค่ะ อ่าอันนาไม่ไม่ขี้โกงนะคะเดี๋ยวเรามานับกันทีละคนค่ะ อ่ะใครนับก่อนอ่ะโมเดลก่อนโมเดลได้กี่ลูกคะหนึ่ง
สามสี่
อ่ะโมเดลได้สี่ อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะอันนาห้าอ่ะอันดาได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋ออันดาได้หกนะคะ รอบนี้อันดาชนะนะคะ ก็อันนาที่สอง โมเดลที่สามค่ะ เด็กๆอยากเล่นปาร์ตี้โฟมไหมคะ อีกทีอยากเล่นปาร์ตี้โฟมไหมคะ พี่บอกพี่บอกปาร์ตี้โฟมผมไม่สนใจผมเตะบอลก่อนนะคะ
Oh no!